ใครที่ใช้มือถือ สอง ค่าย iPhone กับ Samsung และอยากจะส่งไฟล์วิดีโอส่งภาพนิ่งข้ามหากันแบบง่ายๆนะมันมีแอปตัวหนึ่งชื่อว่าแอป SendAnywhere นี่รูปมันจะเป็นแบบนี้นะฮะกดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะส่งรูปภาพหรือว่าวิดีโอนะครับถ้าเป็นวิดีโอเขาก็จะขึ้นมาให้เราเรียงแบบนี้เลยอ่ะเหมือนกันนะครับใน Samsung ให้ดูนะ SendAnywhere เหมือนกันเดะเลยเห็นไหมจะมีวิดีโอและภาพนิ่งเนี่ยให้เราเลือก และตรงด้านล่างสุดเห็นไหมก็จะมีคำว่า Send กับ Receive ถ้าหากว่าเราอยากจะส่งนะครับ เราก็มาที่ Send ตรงนี้เนาะแบบติ๊กตัวเลือกเลยนะครับ ติ๊กไปด้านล่างมันก็จะขึ้นคำว่า Send ถ้าสมมุติเราเลือกไฟล์ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะส่งเนาะก็กด Send ตรงนี้เลยครับ ก็จะ generate ตัว คิว อาร์ code กับเลขรหัสให้เรา หลังจากนั้นผมจะเอาเครื่อง iPhone เนี่ยเป็นตัวรับนะครับ ผมไปที่ Receive เลยอ่าเพื่อที่จะทำการรับ ข้างบนเราสามารถกรอกเลขที่เขา generate เมื่อกี้มาให้ หรือใช้ คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ เพื่อสแกนก็ได้นะ ผมแตะ คิว อาร์ code ไม่โดน นะสแกนปุ๊บเขาก็จะทำการส่งไฟล์เข้าไปให้อีกเครื่องหนึ่งเลย ก็รอสักครู่นะครับ ก็จะโอนย้ายไฟล์เรียบร้อยเลย เข้ามาอยู่ในเครื่องของเราเลยนะครับ ใครใช้ สอง รุ่นนี้นะครับ Android กับ iPhone ก็สามารถส่งได้โดยใช้แอปที่ชื่อว่า SendAnywhere ครับ ไปลองทำกันดูนะ ส่วนใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ คอมเมนต์แล้วก็กดหัวใจให้กับทีมดูดีเราด้วยนะครับ ใครอยากจะเรียนการตัดต่อวิดีโอในมือถือ การถ่ายรูปด้วยมือถือ เรามีคอร์สสอนแล้วนะ